สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เปียวก็ได้นวดไปสองชั่วโมงนะคะ โอ้สบายตัวหลายนะคะนายุนวดให้มีแห้งคักค่ะทุกคน หลังจากนวดเสร็จก็หิวเด้อค่ะบัดนี้ก็เลยไปบ้านน้านะคะ พอดีบ้านน้ามีงานบวชนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเปียวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ว่างานบวชบ้านน้าเป็นไดแน่เรียค่ะทุกคนเปียวก็มาตำส้มตำนะคะ ทุกคน เอาน้ำปลาร้าหนุ่มอีสานพาแซ่บมาด้วยค่ะเนี่ยค่ะ คือบรรยากาศในวันงานเนาะค่ะเปียวตำส้มตำเสร็จเนาะค่ะบัดนี้ตานี่เพิ่นก็กำลังทอดปลาอยู่เพิ่นก็เลยว่าพี่เปียวเอาปลาไปกินบ่จ้าเขาก็เลยทอดปลาอุ้ยเปียวจะเป็นมักปลาค่ะทุกคนนั่นหน้าสาวเปียวค่ะเจ้าภาพงานเนาะค่ะกำลังยืนคุยกับคนล้างจานนั้นเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนนี่แหละคืองานนะคะเขาก็จะมามาตุ่มมาหุ้มมาแซวกันแล้วก็มาช่วยเหลือกันนะคะนี่แหละค่ะนี่ก็เป็นพ่อใหญ่อยู่แถวบ้านเนาะค่ะเนาะเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละค่ะเปียวก็ถือส้มตำมากำลังจากจากไปก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งค่ะ ทุกคนก็จะมีทั้งความสุขนะคะ ก็จะทักทายพูดคุยกันเปียวก็สวัสดีทุกคนที่เป็นที่เรียบร้อยเปียวก็เดินกลับบ้านค่ะทุกคนบ้านเปียวกับน้าเปียวอยู่ต้นซอยกับกลางซอยค่ะทุกคนนี่แหละค่ะญาติพี่น้องก็จะอยู่ใกล้กันค่ะ
ค่ะทุกคน เปรี้ยวไปเฮียนงานมาค่ะเปรี้ยวก็ไปเอาได้ปลามากิน เปรี้ยวก็เสีย เดินกลับบ้านค่ะ มื้ออื่นเป็นวันบวชของน้าเขยเปรี้ยวนะคะทุกคนงานวันบวชเขาเจ้าก็จะพากันมา ช่วยช่วยแรงงานนะแม่ค่ะช่วยงานช่วยทำนั่นทำนี่กันเนาะค่ะเป็นเป็นแรงแรงกายแรงใจให้กันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็ว่าทำอาหารเตรียมทำอาหารก็มีปลาทอดนะคะเปรี้ยวมากปลาทอดแล้วก็เปรี้ยวไปเอาน้ำปลาร้าไปตำส้มตำแล้วเปรี้ยวก็เดินมาเนี่ยค่ะเปรี้ยวเปรี้ยวว่ามาคนหลายค่ะเปรี้ยวเดินกลับมา จะมากินอยู่นี่ค่ะมากินอยู่บ้านลุง ลุงเปรี้ยวขอผักหน่อยเด้อ บ้านลุงเปรี้ยวค่ะบ้านลุงกับป้าเปรี้ยว คนดูแลกับแม่เปรี้ยวนะคะ ผักชะอมนะคะทุกคนเป็นตาแซ่บกินกับส้มตำแต่เปรี้ยวสิให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ผักชะอม ผักชะอมลุง มีแต่ยอดงามๆสวยๆค่ะทุกคนมื้อนั้นเปรี้ยวก็มาเก็บเอาอยู่หม้องนี้แล้วค่ะทุกคน <laughs> เราไปเก็บกันนะคะ ผงจานไว้นี่เนาะมาจะกินบ่ ขออภัยนะคะขอในอยเด้อจ้าลุงเก็บเอาเลยลูกจ้า เนี่ยค่ะทุกคนชีวิตบ้านนอกนะคะวิถีชีวิต บ้านนอกเนาะค่ะเขาได้อยู่เมืองนอกนะคะเวลาเขากลับมา เขาก็ ระลึกถึงเมืองเมืองไทยเนาะค่ะพอได้มาอยู่มากินมาเห็นอาหารวิถีชีวิตของคนอีสานคือความสุขทางใจนะคะช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ทำให้เขาแบบ อิ่มอกอิ่มใจนะคะทุกคนเปียวก็ดีใจนะคะที่ได้อุ้ยที่เปียวได้มานะคะนี่ค่ะทุกคนเปียวกับปงไว้กับข้างทางเลยค่ะทุกคน <laughs> บ่สกปรกดอกค่ะ เขาเฮ็ดให้มันมีความสุขมันก็มีความสุขแล้วค่ะคนเฮา ยึดติดหลายก็บ่เฮ็ดให้เฮามีความสุขนี่ค่ะถนนหนทาง เนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนเปรี้ยวก็เดินมาบ้านน้ากับบ้านเปรี้ยวบ่ไกลกันค่ะเดี๋ยวเปรี้ยวจะกินเสร็จเปรี้ยวก็จะเอาจานไปคืนแม่บอกว่า อย่าเอาจานน้าไปเปรี้ยวบอกว่าเดี๋ยวเปรี้ยวกินเสร็จแล้วเปรี้ยวเอามาคืนเปรี้ยวบ่อยากนั่งเสียงเพลงดังนะคะแล้วก็ เข้าเจ้าก็อยากคุยกับเปรี้ยวนะแม่ค่ะแล้วก็ ก็บ่รู้สิคุยหยังกับเพิ่นหลายนะคะคุยพอหอมปากหอมคอนะคะ นะคะส่ำนี้แหละเดี๋ยวเปรี้ยวจะเข้าไปข้างในบ้านแล้วเฮ้ยทุกคนจะให้เบิ่งเอียงนะคะ ทุกคนเห็นบ่มะนาวโฮบ้านเปรี้ยวเต็มเลย <laughs> รั่วเปรี้ยวกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกคนเห็นบ่ ยอดตำนิน แล้วก็ยอดผัก แล้วก็ยอดโอ้ยทุกคน อันนี้แม่ยอดผักหวานบ่นี่เต็มเลย รั้วกินได้นะคะนี่ค่ะบ้านเปรี้ยวเต็มไปหมดค่ะดอกไม้ก็มีต้นไม้เนี่ยก็จะเอาออกหมดเลยตรงนี้เพราะว่าเปรี้ยวจะ เฮ็ดครัวเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนไปใส่เบิ่งดอกชบาโอ้ยสวยงามมากเลยค่ะทุกคนโดนๆเขาได้มาเห็นอีหยังแบบนี้เนาะค่ะก็เฮ็ดให้เรามีความสุขนะคะกินส้มตำกับปลาทอดก็มีความสุขไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ อืมเดี๋ยวเขาไปแซ่บ